ไททันผ่อน 4,800 บาท เลขไมล์ 2,000 โล รถปี 2022 โอ้โห จะสุดไปไหน ชม <coughs> ชมเลย เสี่ยยะจัดให้ครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่า รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊ส วันนี้นำเสนอมิตซูบิชิไททันแคปปี 2022 เลขไมล์ 2,000 โล เดี๋ยวแม็กใหม่ยางใหม่ เอาไปหนึ่งชุดเสี่ยยะจัดให้ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้ออกมาปุ๊บประทัดนี่ทำมาหากินเลยพี่น้องเอ้ยปล่อยยืดอีกแล้วปล่อยยืดอีกแล้วผ้าข้างหลังยังไม่ถอดไม่แกะ ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ ไม่แค่ 2,000 โลครับผม เรื่องประตูหัวนงหัวน็อตไม่ต้องพูด รถโคตรสวยน็อตไม่ขยับ ถ้าขยับเอาส่วนลดไปตัวละ50,000ยกเว้นไอ้แนวอะไรนะแนวไทยนะมันเครื่องนะพี่น้องเด้อกระบะไลเนอร์โคตรสวยเลย รถก็โคตรสวย กันชนหลังประดับยนต์ครบออกรถจบ0 บาท บัตรไปเดียวกับค่างวด 4,800 บาท ปีนี้ไม่ต้องไปผ่อน ไปผ่อนปีหน้าเสี่ยยะจัดให้ ไม่แท้เลยครับ 2,000 โลเท่านั้นเอง 2,000 โลวัยรุ่นจ๋าพวงมาลัย multifunction กุญแจเป็นรีโมทโคตรสวยโคตรสุดโคตรเดิม ขับฟรีตลอดทั้งปี เอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มีรถใส่รถสวยรถงามไปทำมาหากินค่างวดถูกๆ 4,800 บาทตลอดทั้งปี จังไปผ่อนปีหน้าครับ ปีนี้ไม่ต้องไปผ่อนครับนะห้องเครื่องสวยกิจแห้งกิจครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดน็อตสีน็อตต่างๆโคตรสวยเลยฮะเอาฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียว วิธีการจองง่ายๆส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่มา ที่เหลือเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้0 บาท บัตรใบเดียวผ่อน 4,800 ปีนี้ไม่ต้องไปผ่อน ส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ แก้ว